ขึ้นก็ <laughs> แอบขึ้นก็พัก <laughs> แอบขึ้นแอบขึ้นมากินขนมแล้วกินขนมรองท้องไลฟ์สด ผิดกฎ เมื่อวานนี้โดนลบออกเลยผิดกฎชุมชน แต่น้องกุ้งจะขึ้น5 โมงนะคุณนันนา แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นไหมเมื่อวานนี้น้องกุ้งนัดเพชรขึ้นน้องกุ้งเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ แอบขึ้นแอบขึ้นเมื่อวานนี้โดนตีมือเลย เมื่อวานนี้ไม่รู้พูดอะไรอ่ะพี่คุณนานาไม่รู้ เห็นมีดไหมไม่เห็นหรอกเนาะ เขาไม่เห็นเครื่องมือใช่ไหมเวลา ง่ายง่ายนอนกัน <laughs> แน่แน่ <laughs> ใช่ไหมคุณวัชรินสวัสดีค่ะคุณวัชรินช่วยบอกน้องปูให้หน่อยน้อง หนี <laughs> หนีไม่พ้นใช่ไหมน้องอินฟ้า แอบขึ้นก็หนีไม่พ้น ไปให้กำลัง การเชื่อมต่อล่าช้า เน็ตไม่ถึงบ้านอีกแล้วจะได้ไปเติมเน็ตอีกแล้ว พิมพ์เข้าไปยังไงก็ไม่ได้อ่ะคุณวัชริน ครึ่งชั่วโมงแล้วอย่าลืมบอกเพชรด้วยนะคุณวัชริน อีกครึ่งชั่วโมงนะขึ้น
ไม่ให้เห็นแต่ ไม่เห็นอันนั้นหรอกเมื่อวานนี้น่าจะเห็น
โอ้เมื่อวานนี้เห็นป้ามาลีลุง จะ6 โมง จะ6 โมงแล้วใช่ไหมอย่าเพิ่งเว้ย ปูนาน่ะ น้องปูนายังไม่ได้รับเพชรเป็นเพื่อนเลยเพชรเข้าหาน้องปูนาไม่ได้เลย สงสัยน้อง แม่ป้ามารีก็ส วัสดีค่ะสวัสดีคุณ AI สวัสดีอาจารย์เกรียงไกรสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนัก แต่งกิ่งให้ด้วย มาเร็วมาเก็บชะอมช่วยกัน <laughs> มาเก็บชะอมช่วยกันแต่ไม่เห็นท่าเก็บ แต่งกิ่งให้ด้วย เอาแสดงว่าน้องกุ้งไม่ได้ขึ้นงั้นน่ะเพราะว่าน้องกุ้งเฮ้ยบอกเพชรอยู่ แล้ววันนั้นน้องปูนาบอกว่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวดูให้ เพชรก็พิมพ์ไปอ่ะพิมพ์ไปแล้วก็เด้งออกเด้งออก ไม่ได้แต่กลัวร้องเพลง แล้ววันนั้นน้องปูนาบอกว่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวดูให้ เพชรก็พิมพ์ไปอ่ะพิมพ์ไปแล้วก็เด้งออกเด้งออก น้องอินฟ้า ผู้ใจบุญ เน็ตเข้าสวนไม่ถึง แต่ไม่ให้ใครเห็นแอบขึ้นนะ ใครจะมาหาเราเป็นคนแรก ป้ามาลีป้ามาลีอ่านเอานะเพชรตาลายลายน้องอินฟ้าเขียนบอกป้ามาลีน่ะ เห็นพี่ด้วยนะ คุณเพชรเขาก็ไปเรียนแล้ว ตีน้องอินฟ้านะคะ กลัวร้องเพลงอธิบายให้ฟังพี่แหวนฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยเนาะน้องอินฟ้า แอบขึ้นแอบขึ้นเมื่อวานนี้โดนตีมือเลย เมื่อวานนี้ไม่รู้พูดอะไรอ่ะพี่คุณนานาไม่รู้ตีน้องอินฟ้านะคะ แสดงว่าไม่ได้ขึ้นหรอก บอกหน่อยนะ น้องอินฟ้าคนสวยของพาเข้าบ้านอยู่ จะมาเก็บเอาช่วงประมาณสักตี 5หรอก อย่าลืมนะ คุณวัชรินทร์อย่าลืมบอกนะ ชะอมเยอะมากเลย เพชรไม่ได้ไปหาน้องสาวล่าเพชรเลย ไปแต่ภาพนิ่ง ไปให้กำลังใจน้องสาวล่าค่อยเลยน้องแหวนแหวนน่ะ คุณวัชรินทร์อย่าลืมบอก ตามสบายคุยกันเลย ภาพนิ่งเห็นบ่อย เอาพี่ก็เลย วันนี้พี่เข้าไปเบื้องในแดดบอร์ดเพิ่นให้พี่ไล่สดเนาะ เอาแสดงว่าน้องกุ้งไม่ได้ขึ้นงั้นน่ะ เพราะว่าน้องกุ้งเฮ้ยเฮ้ยบอกเพชรอยู่ ยังอยู่ว่าฉันไม่ได้ใช้ อันนี้ไงป้ามารีหนูไม่ได้ใช้ไฟฟ้า วันนี้ขึ้นมาที่แดดบอร์ดเขาบอกให้ไลฟ์สดเพิ่มน่ะ น่าจะเกี่ยวกับเรื่องที่พี่ขับรถนั่นแหละ ภาพนิ่งเห็นบ่อย ไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เนาะเผื่อ AI ให้ส่งงาน เมื่อวานนี้เข้าห้องปะ เมื่อวานนี้พี่ไอ้นี่ไงน้องอินฟ้า เมื่อวานนี้พี่ขึ้นอยู่ใช่ไหม จะพาเข้าบ้านอยู่ จะมาเก็บเอาช่วงประมาณสักตี 5หรอก อย่าลืมนะ คุณวัชรินทร์อย่าลืมบอกนะ ได้ไร <laughs> พาน้องอินฟ้ากับคุณนันนามาเก็บชะอมมาแต่งกิ่ง ไม่ใช่เก็บทั้งเก็บทั้งแต่งแหละ พี่โน้ตทำงานไปด้วยนะคะทำงานไปด้วย เก็บชะอมไปด้วยไลฟ์ไปด้วยพรุ่งนี้เดี๋ยวกลัวไม่มีกลัวไม่ได้ น้อง <laughs> แม่มาลีอินฟ้าสงสัย ค่ะเราก็พาทุกคนมาเก็บชะอมเหมือนเดิมนะคะใคร พาทุกคนมาดูชะอมป่าชะอมเหมือนเดิม บัวร้องเพลงอธิบายให้ฟังพี่แหวนฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยเนาะน้องอีฟ้า อ๋อสวัสดีทักทายรอบๆห้องนะคะ ทักทายกันเลยนะคะพี่ๆน้องๆค่ะ แต่น้องกุ้งว่าจะไลฟ์5 โมงมันใช่5 โมงหรือยังน้องอินฟ้าเลย5 โมงหรือยัง แต่น้องกุ้งจะขึ้น5 โมงนะคุณนันนา